คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนทำบุญแล้วชีวิตดีขึ้นทันตา ในขณะที่บางคนนะคะทำเท่าไหร่ก็ยังติดขัด วันนี้นะคะเราจะมาเปิดเผยความลับที่หลายคนไม่รู้ว่า คนที่เกิดแต่ละวันควรทำบุญแบบไหน เทวดาจึงจะลงมาคุ้มครองแบบทันที อย่าพลาดนะคะ เพราะว่านี่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ทั้งชีวิตเลยล่ะค่ะ ในศาสตร์โบราณทั้งพุทธแล้วก็โหราศาสตร์ไทยนะคะ ต่างเชื่อว่ามนุษย์เรามีเทวดาประจำวันเกิด หรือพลังที่คอยดูแลเส้นทางชีวิตของแต่ละคนอยู่ แต่เทวดาเหล่านี้นะคะจะช่วยเราได้ ก็ต่อเมื่อเรานะคะทำบุญให้ตรงกับพลังของวันเกิดตัวเองเท่านั้นค่ะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มักจะเป็นผู้นำชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่ก็มีกรรมเก่าเรื่องอัตตา จึงควรทำบุญด้วยการปล่อยสัตว์โดยเฉพาะปล่อยปลาไหลค่ะ หรือว่าสัตว์ที่ติดกับดัก จะช่วยลดแรงต้านในชีวิตทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นถึงความอ่อนน้อมนะคะ และเทวดาก็จะคุ้มครองให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์เป็นคนที่อ่อนไหวแล้วก็ละเอียดละออนะคะทำบุญอะไรก็ได้ผลไว แต่ต้องตั้งจิตให้สงบเพราะว่าใจฟุ้งซ่านได้ง่ายค่ะ ควรทำบุญด้วยการสวดมนต์บทสรรเสริญพระแม่กวนอิม หรือบทเมตตา และบริจาคให้บ้านพักคนชรา ก็จะเสริมดวงความเมตตาให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่เกิดวันอังคาร มีพลังแฝงแรง มักเจอศัตรูแบบไม่รู้ตัวค่ะ วิธีเสริมดวงคือทำบุญโลงศพหรือบริจาคให้โรงพยาบาล เพื่อแปลพลังลบให้เป็นบุญหนุนหลัง แล้วก็ควรสวดมนต์บทชินบัญชรทุกคืนก่อนนอนนะคะ จะเสริมบุญบารมีเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่เกิดวันพุธกลางวันค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ มักมีวาจาศักดิ์สิทธิ์คำพูดเป็นเงินเป็นทองค่ะทำบุญที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการถวายสังฆทานยา หรือช่วยเหลือเรื่องการศึกษา ก็จะยิ่งเสริมปัญญาให้เฉียบแหลม และเทวดานะคะ ก็จะมีโอกาสนำโอกาสเข้ามาแบบไม่คาดคิดเลยล่ะค่ะ แล้วสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยมักมีดวงจิตที่ซ่อนลึกมีญาณสัมผัสทำบุญด้วยการนั่งสมาธิเจริญสติ หรือไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่เช่นวัวควายนะคะ ก็จะเสริมบุญหนักให้เทวดาคุ้มภัยค่ะที่มองไม่เห็น คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คือผู้มีบุญเก่าหนุนนำให้เป็นครู เป็นผู้รู้ ควรทำบุญด้วยการสอนธรรมะ หรือถวายพระไตรปิฎกหนังสือธรรมะจะเสริมบารมีทางจิต และเทวดาจะเปิดทางให้เป็นผู้นำที่คนยอมรับกันทั่วไปค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ มักมีวาสนาด้านเงินทองความรัก แต่หากหลงในรูปเสียงกลิ่นรสก็จะตกต่ำ ควรทำบุญด้วยการถวายเครื่องหอมดอกไม้สด และสวดมนต์บทอิติปิโสค่ะ เทวดาก็จะนำพาความรักดีๆ และความมั่นคงทางการเงินมามอบให้แก่เราค่ะ ส่วนคนวันเสาร์นะคะ มักมีกรรมหนักอดทนสูง แต่เจออุปสรรคเสมอ การทำบุญที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการปล่อยชีวิตสัตว์ที่ใกล้ตาย เช่นเต่า หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ ร่วมกับบวชนะคะ หรือว่าปฏิบัติธรรมเทวดาก็จะลดแรงกรรม และเปิดเส้นทางชีวิตใหม่ให้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหนบุญกุศลก็คือเครื่องมือเปลี่ยนชีวิตได้จริง แต่ถ้าคุณรู้จักทำบุญให้ตรงกับดวงตัวเอง เทวดาก็คอยเฝ้าดูแล แล้วก็จะเปิดทางให้คุณได้เดินในเส้นทางที่ราบรื่น มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นบ่อยๆอย่างที่คุณไม่เคยเชื่อมาก่อนค่ะ หากคุณเชื่อในพลังบุญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเคล็ดลับรวยไว้ด้วยนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าความศรัทธาที่ถูก